สวัสดีครับ ผม FreedomRocker นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่น Team Fortress สอง นะครับ วันนี้ผมมีแขกรับเชิญมีสองคนนะครับ ชื่อว่าอะไรบ้างครับ อืมอย่างเงียบดีครับ
ผมชอบโกมิวครับ
เอ่อช็อกโกมิวกับ
เรียกว่ามิวก็ได้
อืม ใช่ครับ กับนิโคไล
ครับ แล้วผมนิโคลายครับ
เอ่อครับผมนิโคไลนะครับ เดี๋ยวผม
ตายเรียบร้อยแล้ว
ตายเรียบร้อยเลยนะ
<laughs>
ยังไม่ได้อะไรหัวเราะอะไรครับอะไรครับดูไหนไหนครับตอนนี้ผมอยู่กับใครบ้างเนี่ยครับ ผมอยู่กับนิโคไลครับ กับช็อกโกมิวคนละฝั่งกับผมเลย อืมนะครับ อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมผม มีตัวที่บินอยู่นะบินบินได้
ฟรีดอมล็อกเกอร์เกิดยังครับ
ครับ ยังไม่เกิดเดี๋ยวผมอยู่เนี่ยอยู่อยู่หน้า
งั้นผมจะใบ้ให้แล้วกันนะครับในเมื่อผมก็ตายแล้ว
ผมก็ตายเหมือนกันเนี่ยครับ
ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
ไอ้ใครบอกข้าวหมูแดงวะ
ข้าวมันไก่ข้าวหมูแดง
อร่อยไหม น่ากินจังเลย ขอมากินบ้างเดี๋ยว เฮ้ยนี่นี่มีถังด้วยครับ อืม ฉี่เป็นถัง นะตายตายตาย burn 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 ไอ้เดี๋ยวครับทำไมเขา
โอ้ตายตายหมดเลยครับ
ทำไมทำไมเขาต้องใส่เอ่อไอ้หมวกหมวกเบอร์หมวกหมวกอะไรวะมันเรียกว่าหมวกอะไร หมวก
เชฟเชฟเชฟ
เออหมวกเชฟใช่ครับหมวกเชฟ เชฟต้องเอช
เดี๋ยวผมเป็นคนทำอาหาร
อืมตอนนี้ผมเป็น คนล่านะครับทำไมคนล่าโอ้โหใครมันยิงผู้แถวนี้มึงเห็นไหมเนี่ยเมื่อกี้มันวิ่งผ่านไปโอ้ โอ้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเรียกอะไรมีรถเข็นอ่ะ
Mission ends in thirty seconds.
แมงมุมเป็นดี ไฟเออร์ไฟเออร์ครับโอ้ดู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 
<laughs>
ดูแมงดี อืม อะไรมันวะ
โคตรชอบเลยไอ้ถังแก๊สออกซิเจนอ่ะ
Mission ends in ten seconds.
ถังแก๊สก็บินได้
ถังแก๊สบิน แพ้แล้ว one
You failed.
You fail นะครับกู fail เลย อ้าวใครหลุดครับ
อ่ะ ต่อรอบสองครับ
ฮะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ทำไมไปอยู่ทางเดียวกันหมดเลย
กระโดดเป็นสัญญาณนะครับผมเป็นไอ้แท่งยาวๆยาวมากยาวที่สุดอะยาวที่สุดอะ
ผมเป็นกล่อง ผมเป็นไอ้นี่ไงผมเป็นไอ้เนี่ยกล่องเนี่ย ผมเป็นกล่อง
ผมเป็นเก้าอี้อะครับ
คุณนิคุณนิโคลายก็เป็นเก้าอี้
ผมเป็นไอ้นี่ไงเนี่ยที่กระโดดอยู่เนี่ยกระโดดอยู่เนี่ยเห็นไหม
แล้ว แล้วกูจะไปซ่อนไหนดี
เนี่ยผมเป็นเก้าอี้
โอ้โคตรเนียนอะจับไม่ได้แน่
เฮ้ยไอ้นี่นี่นี่กูอยู่นี่กูอยู่นี่กูอยู่กลางระเบิดเลย
อืม
นี่คุณฟรีดอมแล้วแบงค์ล็อก
โคตร Amazing เลย
ครับ อะไรวะเนี่ย เออเนียนเนียนเนียนเออเรื่องนี้หลิวจะไม่ยุ่ง เอ้ยตอนนี้ผมเป็นโต๊ะอยู่นะครับเป็นเป็นโต๊ะ
โต๊ะมันก็เป็นเก้าอี้
ผมไม่รู้ผมจะโดนจับเมื่อไหร่
เฮ้ยไอ้อะไรเนี่ย ย
โต๊ะโต๊ะโต๊ะไปคนแรกเลย
ใครมาทำให้ผมตายครับโอ้อืมนี่ซึมเลยอะไรเนี่ยอืม
โอ้โหมันรู้ได้ไงมันรู้ได้ไง
อยู่ไหนครับอยู่ไหนอยู่ไหนครับ สำรวจทางที่มีหญ้า <laughs> ทางที่มีหญ้า เออนะ
รถเข็นครับรถเข็น
ครับ
รถเข็นวิ่งมาแล้ว รถเข็นเอาละ ตกเรียบร้อยครับ
ลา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  ลาลาลา ลา
What that sound?
เฮ้ยโหจะย้ายไปซะหน่อยอืม ได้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  โอ้โหไม่ได้ครับอืมต้องไปทีมนี้เนี่ยครับ
ทำไมผมไม่เข้าใจทำไมเรา
นะครับ
ตายกัน แบบกลุ่มแรกๆประจำเลย
อืมใช่ครับรู้สึกเหมือนมีคนมาวิ่งตัดหน้าผมนะครับแล้วมันก็เบิร์นใส่ผมผมก็ตายพอดีเลย
Mission ends in sixty seconds.
<laughs> เออไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้แล้วมันไปไหนมาเนี่ย อีกตัวหนึ่งโอ้ หลบเนียนไว้หลบเนียนหลบเนียน
นี่ดูไอ้ถังดูไอ้ถัง Amazing สุดๆหาไม่เจอชาตินี้
ไหนครับมันอยู่ตรงไหน โอ้โห ผมเห็นแล้วครับ มาเป็นถังเลย มาแล้วมาแล้ว
ปูครับ
ชิบหายแล้ว
นี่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 
เออเนียนไหม เนียนมากอะ
เงินสุดอะ
Mission ends in thirty seconds.
<laughs>
อะไรวะเนี่ย เนี่ยครับ <laughs> ยิงกันใหญ่ตายกันเองเริ่มตายกันเองแล้ว นะครับ ทำไมปิงมันเยอะกันจังครับ เยอะกันหมดเลยเนี่ย
ปีร้อย เจ็ด
Mission ends in ten seconds.
สองร้อยกว่า เอ๊ะนะ
Five, four, three, two,
เริ่มกระโดดแล้ว กูอยู่นี่
ถังโดดละถังวิ่งละถังไปแล้ว
กูอยู่นี่ แน่นอนจริงครับร็อกจริง
ถังยิงได้ด้วย
ดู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 
โอ้โห นี่ดัมโบ้แค่
โอ้
ตายลุงครับตายลุง
Mission ends in ten seconds.
ย้ายได้ไหมครับไม่ได้ครับอืม รู้สึกว่ามันเบลออย่างเดียวเลยครับเบิร์น ใครมันถือป้ายวะ ไอ้เหี้ย
พวกคุณเป็นใครบ้างครับที่จดจีก่อน
Seconds.
Ghost Hunt ครับ
เสร็จแล้ว
ไหนแม่งล็อกเว้ย
Mission begins in twenty seconds.
แม่งเล่นกีตาร์เว้ย ล็อกล็อกล็อก
แต่คนตัวล็อตทั้งนั้นเลย
ล็อก มึงปล่อยกูเดินเนี่ย
Mission begins in ten seconds.
ไม่ได้อะไม่ได้
Four,
four three two
three, two,
one
one. Let the games begin.
ไอ้ยะเชยเชยเฮ้ย
ไปครับ เฮ้ย เลฟโฟได้บอกให้ไปทางขวาเชื่อมัน
อะไร อะไรครับ อะไรอะไรไหนครับไหน
เฮ้ยเจอแล้ว
First blood.
วันคิวแล้ววันคิว
เจอช็อกโกแลตครับ มีใครอยากกินไหมครับ
ผมรู้สึกเริ่มอยากกินแล้วเลือดเหลือครึ่งแล้ว
นี่ครับอยู่ข้างบนครับคือมันเก็บแล้วกบอะไร เดี๋ยวเป็นเลือดกูลดครับ อ้าวเลือดเต็มเลยครับ
เลือดเต็มเลย
เฮ้ยไม่กี่อะไรมันแน่แน่แน่ผมเว้ยผม
ช็อกโกแลตช็อกโกแลตเฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ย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 แม่ง moment moment แม่ง
มันไม่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
moment
หายไปไหนแล้ววะ
ไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วมันไปไหนแล้วไปไหน
เฮ้ยอยู่แถวนี้
ไหนแล้วไปไหนแล้ว
ปุ๊บไม่ปุ๊บหายเลย
หายไปไหน เฮ้ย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 รู้สึกว่าแวบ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 
จะตายแล้วจะตายแล้วช็อกโกแลตอยู่
ไหนครับไหนไหน
เจอแล้วครับเจอแล้ว
ไหน
ไหน
ครับ
จุ๊บอืม
ได้
Mission ends in sixty seconds.
แน่แน่แน่ ใครมาเลี้ยงกบไปด้านบนครับไม่ได้ ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเจอแล้ว
ฟรีดอมมานี่ครับ
ทีวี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 เรียบร้อย
ไหนครับทำไมผมโดนนะครับ ไม่ burn ครับมัน burn ไม่ได้ นี่เลยนี่เลยนี่เลยเนี่ย เนี่ยโอ้เสาเข็มเนี่ยไม่ได้ไม่ได้
แต่
อยู่ไหนวะโดนลงไป แน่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 เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
Mission ends in thirty
มันยิง อะไรกันยิงอะไรกัน
อยู่ไหนอยู่ไหน
seconds.
ตกลงมาเออไม่ตายครับ ฆ่าใครไม่ได้เลยเดี๋ยว
ผมฆ่าได้สองครับ
นี่ครับ
ไม่ก็หนึ่งนี่แหละ ทำไมมีกบตรงนี้ ไม่ใช่
อะไร
เราพลาดดูอะไรบาง อย่างไปเปล่า
Mission ends in ten
อะไรครับ
มันเหลือตั้งสามคน
seconds.
นี่ไง มันแล้วมันอยู่ไหนครับ
เฮ้ยอะไรอะไรอะไรเฮ้ยอะไรวิ่งตัดหน้าไป
Three, two, one. You fail.
เฟลเลย
โอ้
โอ้นี่ไงนี่ไงตัวนึง
ไอ้พวกนั้นเป็นของประเภทไหน
อืม
เฮ้ยโอ้โหเป็นตัวที่เนียนมากเป็นฉาก
โอ้โหกรวยอืม กรวยครับ
ฉากด้วยเลยเหรอ
Mission ends in ten seconds.
มีอะไรที่ผมเนียนบ้างครับ
Five, four, three, two,
ทู วัน ยา
one. Mission begins in thirty seconds.
จะไปซ่อนจุดที่เนียนที่สุด
Move.
ผมไม่มีใครหาเจอ
อะไรครับ
บอกจุดเนียนติดครับรู้ว่าตัวเล็กแล้วได้ไป
Mission begins in twenty seconds.
ใครมันโดนเบิร์นวะ
เฮ้ยใครติดไฟ
มันโดนอะไรกันวะ
ซอมบี้ทันเดอร์เอ็กเอ็ก
มันโดนอะไรกันเนี่ย
Mission begins in ten seconds.
เฮ้ยตรงนี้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 ได้ตรงนี้ได้ใต้บันไดใต้บันไดใต้บันได
Three,
ใต้บันไดโคตรเนียน
<laughs> ดีแหละกลวย
Let the games begin.
หลอกกลวย เป็น ดึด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 
ไอ้ถังเสร็จแล้วถังวิ่ง
ไอ้เหี้ยถังเดินได้ มีใครสนใจกูเลย
เฮ้ยอย่ามาทางนี้อย่ามาทางนี้
ว้าเวดิ
แม่ง moment เลย
เฮ้ยมันไม่เห็นเว้ย
เฮ้ยอย่ามาเดินนะกู เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
วิ่งตามเก้าอี้ไปไม่มองหลังเลย
เห็นเพื่อนโดนฆ่าต่อหน้าต่อตาหลายคนแล้ว
ยังยัง ยัง
จะออกไปตอนนี้ก็รู้สึกอะไรอยู่
ยังหรอกครับเก้าอี้เดินได้
ไปแล้วไปแล้วหนึ่ง
เห็นกูไหม เห็นเลย เห็นกูหรือเปล่า โอ้
เฮ้ยต่อหน้าเลย
กบกระโดด กบบิน
Mission ends in sixty seconds.
พี่ไม่เห็นกูยิงดิไม่เห็นกูยิงอ่ะ
ไอ้
โดนอะไร โดนอะไร
เออโดนยิง
เออ
เสร็จแล้ว
ยิ้มหายแล้วยิ้มหายแล้ว ยิ้มหายแล้วยิ้มหายแล้ว
โอ้โหโคตรเนียน
ผมรอดครับ
กล้วยกล้วยกูมีกล้วย กล้วยติดอยู่ด้านล่าง เฮ้ยมาเลยมาแล้วโอ้โอ้
ไอ้กลวยไหม้แล้ว
โอ้โอ้ my god
อ่ะ
Bir dahakine hangi takım olacak?
โอ้ my god
Mission.
ความ หวังสุดท้ายครับ
Maviye geç ama geçemiyorsun.
โอ้ my god
Bye
ดูแบบถัง
หนีไม่พ้นครับ
Aa, aynı takımdayız. Ana.
อะไรครับ
ผมรอดแล้วครับ
ไหนครับ ไหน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 อยู่ไหนครับพี่พี่ไหนครับ
อย่านะอย่า
อ่าอยู่นี่เว้ย
ทำความหวังของเพื่อนให้เป็นจริงหน่อย
อยู่ไหนวะกูหาไม่เจอ จริงๆเลย
Mission ends in ten seconds.
เฮ้ยเดินไปโชว์ตัวดิ
ตาย
เฮ้ยมันอยู่มันอยู่ในห้องโถ
นี่คืออะไรอ้าวพี่ผมตัว
Three, two,
โชว์จุดยืนหน่อย
Victory.
โอ้ยืนนิ่งเป็นถังเลย
เย้ชนะ
อยู่ห้องโถอยู่ห้องโถ ออกไปอืม ไม่เคยเฉลยเลยเนี่ยครับ แบบ
ได้กลับมาเป็น hunter อีกแล้ว โคตรชอบ
โอ้
ตีสเปรย์ลงพื้น
burn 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 นะครับ
โอ้โห
ว้าย
เลิก
Mission begins in thirty seconds.
ไป ฆ่าเลย
ไฟจะหมดแล้ววะ อ้าว
กดล็อกกดล็อก
นิโคลายนี่มาครับ
Twenty seconds.
กดลาย
นิโคลายทุบแม่งเลยเฮ้ยเมื่อกี้เมื่อกี้ถังถังถังเงินถัง
Kaçış planını buldum.
เฮ้ยทัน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 
ว่ะเฮ้ย ถัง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 
ทันทัน
Mission
เรียบร้อยถังถัง
ไอ้เก้าอี้เก้าอี้มันเยอะเยอะถึงนี่เลยเก้าอี้
ถังถังสดเว้ย
Oyun server'ını da buldum.
Two, one.
เรียบร้อยเรียบร้อยนี่ไงนี่ไง
Uras server güzel ama ne dediğini anlaşılmıyor.
ไหนครับ
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนกัน
เจอแล้วครับเจอแล้วครับ
ไหนครับไหนไหนไหน แน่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 มีคนหลบตรงนี้เปล่ามีคนหลบตรงนี้เปล่า
อะไรเลยครับ
เฮ้ยเจอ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 อะไร
เฮ้ยอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่ห้องโถห้องโถ
ต้องโถงโถง
เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
ไหนไหน
เมื่อกี้อะไรอะไรเมื่อกี้มันหายไปไหนเมื่อกี้มันติดไฟครับติดไฟตายหรือเปล่าแน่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  อะไรอะไร
เดี๋ยวผมขอสำรวจตรงยางมัน
หนึ่งครับอันหนึ่งอันหนึ่ง
ติดใจมากเลย
เฮ้ย ทำไมมันบินได้วะ แม่งคนไปไปบินไป
ถังบินได้ทำไมซิ่งแล้ว
burn ครับ burn คนหลบที่กิ่งเปล่า อืม
อืม
นะครับ
Mission ends in sixty seconds.
ถ้าคิดผมเหลืออยู่หกหกแล้ว
เอ้ยเหลือห้าสิบครับเหลือห้าสิบเหลือห้าสิบ
ต้องรีบเติมเลือด แต่ห้าสิบแล้ว
ใช่ครับเหลือห้าสิบแล้ว
นี่ใครเอาช็อกโกแลตไปสองข้างเลย
อ่ะสองข้างเลยแหละ เมื่อกี้เจออะไรแบบ กบเปล่ากบกบเดินได้กบบินได้ มีอะไรเดินอยู่
เดี๋ยวนะ
ฟรีดอมเข้าห้องนั้นดิครับ
ทำไมรู้สังหรณ์ใจไม่ดีกับไอ้ข้างบนเหลือเกิน
ผมรู้สึกเหมือนผมวิ่งไปวิ่งมาวนไปวนมานะรู้สึกมันมึนหัวไงไม่รู้ครับ นี่อะไรวะเนี่ยอ๋อ ในนี้มามันมีคน แอบ
Mission ends in thirty seconds.
ไม่มีครับอืมต้องขึ้นข้างบนครับ เออ
อยู่ไหนอยู่ไหนอุ้ยตก เลือดเหลือยี่สิบสอง
เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้โหแม่งสดเลย
เฮ้ยเหลือตั้ง อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
สดเลยสดเลย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
moment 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 แม่ง moment เอ้ยยิงมันยิงมันยิงมันเออเรียบร้อยเรียบ้ร้อยเรียบร้อย
ยิงเลยโอ เรียบร้อย
ฉันหลบแล้วครับหลบผมไม่ได้หรอกครับ มีคนเล่นขยะมีคนเล่นขยะว่ะเล่นขยะเล่นขยะเอ้ยเซ็งเลยโอ้โห
เอาแล้วไงครับ เหลือสองวิ โอ้โห
โอ้โห
อยู่ใกล้เลย
โอ้โห ดูมันทำครับดูมันทำ
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นเขา
ดูมันทำดิเล่นดูเป็นตัวอะไรวะเนี่ย
ไอ้ใครได้เล่นเป็นไรบ้างครับ
เฮ้ย
ถัง
โอ้โหเสาไฟฟ้า โคตรยาวเลยโคตรยาวเลย
เล่นเป็นถังครับ
คิดในแง่ดีคุณเป็นของใหญ่ที่สุดที่นี่
โอ้โห เฮ้ยนี่นี่มานี่มานี่ตามกูมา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 เฮ้ยโคตรยาวเลยเฮียอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตาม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 ผมแล้วตามแล้วไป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 
โอ้โห มันลึกไปในดวงตาโอ้โห
โอ้โห แค่ยืนก็ทะลุแล้วล่ะ
โคตรยาวเลยวะ
ไม่รอดหรอกครับ
ชิบหายแล้ว
แค่ยืนก็ทะลุแล้ว
ชิบหายแล้วอืม เป็นสิ่งที่ยาวที่สุดในโลกนะครับเฮ้ยนี่นี่ หลบอยู่ที่ท่อเหล็ก เฮ้ยนี่หลบที่ท่อเหล็ก
ยืนตรงนี้จะเนียนไหมนะ
ใครมาใครมาเป็นฐานกูวะเนี่ยใครมาเป็นฐานกูวะ
Five, four, three,
ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วเฮ้ย
เอาแล้วไงจะซ่อนไหนดีจะซ่อนไหนดีจะซ่อนไหนดี
โอ้ช่วยกูด้วยโอ้ my god โอ้ my god อืมนี่ครับนี่เลยนี่เลยจุดนั้นจุดจุดนี้นะครับอืมมูเป็นดีเหลือเกิน
โอ้โหมันรู้ตัวเลย Amazing หล่นแล้วไง
ไม่น่าจะเหลือหรอกเออ
ไอ้ติดไปแล้ว
เออตายครับโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โหนู่ อะไรวะเนี่ยมันตายกันแบบเน่าๆเลย นะครับ แต่มันเอาตู้เย็นมาอยู่ข้างบนวะไอ้ไม่ใช่ตู้ไมโครเวฟเอ้ามันเปลี่ยนเป็นกล่องตั้งเมื่อไหร่วะเนี่ย
เออ
เรียบร้อยครับ
ตายเรียบร้อย
สมบูรณ์แบบ ตายกันหมดเลยทุกคน
ตายสมบูรณ์แบบมากเลยครับ <laughs> อะไรวะเนี่ยจานบินบินได้ เป็นกลมๆใหญ่ๆ ไฟอ่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยคน นะครับโอ้โหย้ายไม่ได้นะครับ
Mission ends in sixty seconds.
เอ่อมีมีใครอยู่ไหมครับ มีใครรอดไหมครับผมไม่รอดเลยครับตายอย่างเดียว อืม ไม่นานเลยเหรอ <laughs> สี่นาที
Bizimkiler ne
ถังถังถังฟ้า ไม่อยากเชื่อรอดได้ถึงทุกวันนี้
ถังกลมๆ
yapıyor?
<laughs> เดินผ่านเฉยๆเลย
Mission ends in thirty seconds.
Bebek ne zaman söyledi
สามสิบวิอีกสามสิบวิ
Gel beraber. Abi bunlar kazma.
ด่านนี้หลบไม่ ได้เลยครับรู้สึกมันไม่ดีเลย
İki kere bir.
แอบเนี่ยอย่างเดียว
Ne?
โอ้ วิ่งแล้ว
ตายตายตายเนาะอยู่นี่อยู่นี่อ๋อลอยลอย
อ๋อถังยิง
อะไรครับ ดีใจทำไมดีใจทำไม ดีใจทำไมอืม ได้เป็น Mister Killer แล้ว
ได้เป็น hunter อีกแล้ว
Mission ends in ten seconds.
โอ้แต่ละคน
ไอ้แล้วมันเอาจรวดแบบไหนวะ
Shibuya.
Five, four,
เปลี่ยนตัวไงพี่ดอน
three, two, one.
เป็นตัวอะไรครับ
Mission begins in thirty seconds.
เตรียมตัวครับเตรียมตัว
Mission begins in twenty seconds.
แน่นอนครับ แน่นอนแน่นอน
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยล้างล้างล้าง
ไหนวะเฮ้ยแป๊บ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 แน่แน่แน่
Ten seconds.
เฮ้ยทำไมลูกมันขยับได้วะ ดูวิธี
รูปไหน
เนี่ยครับลูกที่พื้นเนี่ย
อ๋อใส่นี่ไงรูปขยับได้
Hayır, zorunda değilsin ama en mantıklısı Pyro.
เฮ้ยมันไปทางขวาแป๊บ
Öyle yani.
เฮ้ยมันเป็นถังสีเหลืองๆเห็นแล้วอยู่ข้างบน
Biliyorum.
ไหนวะ ไหนวะครับทำไมผมไม่เห็นเลยครับ มีคนมาเล่นตะยางแถวนี้เหรอวะ เฮ้ยเฮ้ยเบื่อเบื่อเบื่อ
เจอแล้วครับเจอแล้ว
burn burn burn
เลือดเหลือเจ็ดสามครับ
เดือดร้อยสามสิบครับ อะไรวะครับ เฮ้ยนี่นี่
คุณฆ่าได้ โอ้
อะไรวะ วิ่ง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 
ไอเนี้ยไอเนี้ยไอเนี้ยมันน่าจะเป็นของปลอม มันเป็นความรู้สึกมันไม่ใช่เลย
แน่แน่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้แม่ง แม่งวิ่งไปไหนวะ มันหายไปเลย วิ่งหายไปเลย หาไม่เจอครับ เอาเจอนี่
Mission ends in sixty seconds.
หายไปไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยดัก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 
เจอแล้วครับเจอแล้ว
ตรงไหนครับผมเห็นเจอแล้วครับ นั่นไงมันโดนอะไรตายวะ
<laughs>
อะไรของมันวะเนี่ยบินเลยครับบิน
เอ้ยเหลืออยู่เหลือตั้งห้าเลยนะเหลือตั้งห้าเลย
ใช่ครับมันมีห้าคนทำไมมันหายากอย่างนี้เนี่ย
ทำไมตอนพวกเราเล่นมันหายไปเยอะจังเลย
ไม่รู้ครับ
ลด
รอบ
เหลือสี่แล้วเหลือ
Mission ends in thirty
สี่แล้วเหลือสี่แล้ว
เฮ้ยมันต้องอยู่แถวไหนนี่แหละ
seconds.
อยู่แถวนี้แหละ ไม่ไกลไม่ไกล
เมื่อกี้อะไรวะ ไม่มีครับ ต้องรีบวิ่งครับต้องรีบวิ่ง วิ่งขึ้นไปก็อยู่ที่เดิมเลย ตรงไหนวะครับ
Mission ends in ten seconds.
อีกสิบวิครับอีกสิบวิ
อีกสิบวิพอแท้แล้ววางมือ
เฮ้ยนี่เจอกองไอ้สัสเจอกอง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 
ไอ้กล่องกล่องอยู่ไหนกล่องอยู่ไหน
โอ้โหมันมาที่เกิดเลยครับเนี่ยอยู่ที่เกิดเลยครับ
กล่องไม่ทันละ
โอ้โห นั่งท่าสลอเลยครับ เป็นอะไรอีกแล้วอ่ะโอ้โหเป็นเสาไฟฟ้าอีกแล้วครับอืมชิบหายแล้ว
ผมได้เป็นเครื่องอะไรสักอย่าง
เป็นถังแก๊สครับ
ไอ้เสาไฟฟ้าดีนะจะบอกให้
จะอยู่ตรงไหนครับไปอยู่ เพื่อนกันหน่อย
Mission ends in ten seconds.
moment ไม่ได้ครับ
Five,
ตายอนาถ
three, two,
วัน โอเย่
Mission begins in thirty seconds.
ไปอยู่ไหนดี
มันสูงขนาดไหนวะ
มาช่วย
ตรงไหนดีวะ
โคตรเนียน
อะไรคุณ
Mission begins in twenty seconds.
มิ้วมาทำไมเนี่ยครับ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ชัดเลย ชัดเลย เสาไฟเสาไฟ
ไปไหนแล้ว
Mission begins in ten seconds.
ไหนดีวะตรงไหนดีวะมันหลบไม่ได้
Three, two, one.
นี่เลยครับ
Let the games begin.
ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลยครับณจุดจุดนี้นะครับ
First blood.
ใครโดน first blood วะ ทำไมมันโดนกันง่ายจังวะ อืมชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว
เออ โอ้โหนึกว่าเนียน
ผมว่าผมไม่รอดนะครับผมผมไม่รอดแล้วแหละ ไม่รอดแล้วแหละไม่น่าจะรอดไม่น่าจะรอดเฮ้ยกูรอด เออมูเบนมูเบน
Amazing
เออเออ ไม่ได้
เฮ้ย
ไม่
โอ้โห
ได้ โอ้สุดยอดสุดยอด
เป็นของที่
สุดยอดแบบ
หาหาง่ายมาก แต่ทำไมรอดไม่รู้
สุดยอด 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 มันช่างใหญ่นะ
แต่เสือกเส้นใหญ่ครับ
มัน มันเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยครับอืมเป็นสิ่งที่ใหญ่สุดใหญ่แบบไม่น่าจะรอดได้เลยนะครับ
ยังตารอดอีก
จิ้มจิ้มจิ้มเอานะ เฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมองแล้วมันมาแล้ว
Mission ends in
โอ้โหดูแม่งหายไปเลยนะ
โอ้โห
โอ้โหอะไรของมันวะ
ไม่เอะใจไม่แต่น้อยครับ
อืม
โอ้เส้นใหญ่จริงนะเนี่ย
รอบไปหน่อยอ่ะรอบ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  อืม ไม่รู้สินะ
ยังหาไม่เจอ โอ้เส้นใหญ่ขนาดนี้หาไม่เจอ เอ้ยไอ้กล่องเล็กๆไปเส้นใหญ่หาไม่เจอ
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้นะเว้ย
Ends in thirty seconds.
ดีๆหลบดีๆหลบดีๆ
ถังแก๊สมันพอๆกันครับ
มันวิ่งผ่านไปเฉยเลย เออกินเนอะไอ้ยโดน
ไอ้โดนแล้ว
ไอ้ยเร็วเร็วเร็วโอ้โหmoment moment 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 moment
ไอ้สีฟ้าไม่ดีไอ้สีฟ้าไม่ดี
moment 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 moment
Mission ends in ten seconds.
moment moment ลอยกูลอยได้กูเลย
โอ้โอ้
เออลอยเลยนะครับ
ว่าผม
เหลือนิโคลายิงยิงยิงสิยิง
นี่ก็ลอยบินได้ โอ้โหไม่ได้แล้ว เอ้ยสึกรอดตลอดเลยนะเนี่ย
เอาละจบแมปเรียบร้อยครับสกอร์ได้ศูนย์ต่อสิบ
อ่าครับ โอเคครับพอได้แค่นี้แหละ อืม
ครับ
งั้นขอลาทีนี้สวัสดีครับอืม